รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint TV ร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด บริษัท Honda Automobile ประเทศไทย เสนอ
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆ อย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ Super Idea คิด กระหึ่มโลก
สวัสดีครับ เมื่อเด็กคิดโลกควรหยุดฟัง เพราะความคิดของพวกเขาคือพลังเปลี่ยนแปลงโลกในอนาคต นี่คือเวทีจินตนาการของเด็กไทยทั่วประเทศ Super Idea คิดกระหึ่มโลก เวทีจินตนาการนี้สนับสนุนโดย Honda Automobile ประเทศไทยครับ จากกว่า 10,000 ผลงานจินตนาการมีเด็กๆคนเก่งของเราได้ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือก 120 คนครับ เด็กที่มีผลงานโดดเด่นที่สุด 6 ผลงานจะได้ไปทัศนศึกษาที่ดินแดนแห่งจินตนาการประเทศญี่ปุ่น และเด็กๆที่มีผลงานยอดเยี่ยมที่สุด 1 คน จะได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ใครจะได้รางวัลทรงเกียรติเหล่านี้ เราจะได้ทราบผลภายใน 3 เดือนที่นี่ครับ
เครื่องแสนรู้สุดมหัศจรรย์ค่ะ ไมโครโฟนก็จะทำหน้าที่รับข้อมูลเสียง
เมื่อภัยพิบัติมาถึง สายวัดภัยพิบัติก็จะมีแสงสีแดง
ถุงลมจะพองตัว แล้วเด็กจะลอยขึ้นสู่เหนือน้ำ
เป็นตัวที่เปลี่ยนจากน้ำมันให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า
จะสแกนว่าแยกตำรวจกับคนร้ายออกได้ด้วยค่ะ
โดยที่เราจะกดปุ่มเปิดเพื่อค้นหาตำแหน่งของคนร้ายค่ะ
หนูอยากสะกดรอยตามใครครับ
เพื่อนที่เราแบบว่าคิดว่าเขาจะนินทาเรา
โอ้
สำหรับวันนี้ 3 ผลงานแรกพร้อมแล้ว ท่านคณะกรรมการก็พร้อมเช่นกันครับ นักวิทยาศาสตร์หุ่นยนต์ผู้สร้างความฝันให้กลายเป็นความจริง รองศาสตราจารย์ดร.ชิด เลาวัฒนา นักเขียนนักเต้นเท้าไฟ นักวิจัยดร.โนตมาริยา โชติสกุลรัตน์ ศิลปินผู้ใช้จินตนาการสร้างแรงบันดาลใจผ่านงานคิดงานเขียนและงานเพลงพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยง อาจารย์ชิด ดร.โน้ตและพี่จุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เตรียมรับมือยังไงครับ
ก็ทำความเข้าใจเขาแล้วพยายามเอาใจตัวเองว่าตอนเรากลับเป็นเด็กเนี่ยเราคิดยังไง
ครับ
นะครับผมคิดว่าท้าทายพอสมควรแต่คิดว่าสนุก
ครับดร.โน้ตครับ
ก็พยายามทำตัวเป็นเด็กค่ะ พยายามที่จะคิดว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราเคยมองปัญหาอะไรจากมุมที่แบบโตขึ้นแล้วเราไม่กล้าคิดไม่กล้าทำ
ครับพี่จุ้ยครับ
ผมว่าผมต้องปวดสมองซีกซ้ายแน่เลยให้ผู้ชมทางบ้านโหวตดีกว่าไหมไม่ได้แล้ว
เราไม่เปิดโหวตเราไม่เปิดโหวตฮะไม่เปิดโหวตครับจากผลงานจินตนาการกว่าหมื่นจินตนาการนะครับเรามีเด็กๆเข้าสู่เวทีนี้24คนครับคนแรกเจ้าของจินตนาการของเราเป็นหนุ่มน้อยมาดวิศวกร
ไม่เปิดโหวตนะครับ
น้องเต่าเต๋าจากโรงเรียนดรุณสิกขาลัย วันนี้พกความมั่นใจมาเต็มร้อยครับ
วันนี้ผมไม่ซ้อมท่อง present ครับ ผมเป็นคนด้นสด คิดมาแบบ systematic thinking ก็คือเป็น system จะไม่มีของชิ้นเดียวชิ้นใดมันคือระบบจัดการ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทำให้ผมแตกต่างจากคนอื่น
ไปดูกันครับว่าเมื่อโรงงานทั้งหมดบนโลกถูกย้ายไปอยู่ใต้ดินจะเป็นอย่างไร
ได้เวลาของน้องเต่าเต๋ากับผลงานการจัดการคาร์บอนไดออกไซด์แบบระบบปิด สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ซุป
เต่าเต๋าไม่ตื่นเต้นจริงเหรอครับ
ไม่ตื่นเต้นครับ
ทำไมไม่ตื่นเต้นเลยครับ
ผมไม่ได้มาเพื่อหวังจะไปญี่ปุ่น แต่ผมมาเพื่อแสดงไอเดียของผมครับ
คมคายมากครับพร้อมนะครับ
พร้อมแล้วครับ
เชิญครับ เกณฑ์การให้คะแนนในวันนี้มี3หัวข้อครับความคิดสร้างสรรค์5คะแนนการนำเสนอ3คะแนนและไหวพริบ2คะแนนกรรมการ3ท่านมีคนละ10คะแนนรวม30คะแนนและน้องที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้ผ่านเข้าไปคิดในรอบต่อไป
นี่ก็คือ Carbon Dioxide Closed Loop Management หรือเราเรียกว่าระบบจัดการคาร์บอนไดออกไซด์และของเสียแบบระบบปิด ข้างบนนี้ก็จะเป็น Greenhouse ซึ่งทำหน้าที่บำบัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เปลี่ยนเป็นก๊าซออกซิเจน ก็จะสังเกตว่าข้างบนเนี่ยครับ จะไม่มีโรงงานอุตสาหกรรม จะมีแต่บ้านเรือนคน greenhouse แล้วก็ต้นไม้สนามบอลสำหรับพื้นที่ทางความคิด ส่วนโรงงานอุตสาหกรรมข้างในเนี้ยผมนำ liquid มาใส่ fermenter ตัวนี้ หรือว่าที่หมักนั่นเอง หมักของเหลวเนี่ยหมักจนมันกลายเป็นก๊าซชีวภาพ แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยชีวภาพเนี่ยเอามาเลี้ยง greenhouse หรือว่าแจกจ่ายให้ประชาชนก็ได้ ส่วนของแข็งที่ไม่ใช้แล้วเอาไปเข้ากระบวนการรีไซเคิลนำเป็นของใหม่มาปรับปรุงโรงงานอุตสาหกรรมปรับปรุงกลไกปรับปรุงนู่นปรับปรุงนี่ไม่ก็แจกจ่ายให้คนอื่นก็ได้
กรรมการแต่ละท่านถึงกับอึ้งไปเลยครับคงไม่คิดว่าจะเจอเด็กแนววิชาการขนาดนี้
นี่คือไอเดีย ส่วนผู้ที่มีความสามารถหรือความรู้ในการทำเรื่องพวกนี้หรือ detail เนี้ยผมขอมอบให้เป็นคนที่เห็นคุณค่าของโปรเจกต์นี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเต่าเต่าครับ
อยากรู้ว่าเต่าเต่ามาถูกรายการหรือเปล่า
<laughs> นึกว่ารายการแบบปัญหาการเมืองหนักๆไม่ใช่นะ
ครับผม คือเด็กที่เติบโตมาในครอบครัวอย่างผมเนี่ย
ครับ
ที่เติบโตมาจากครอบครัวโรงงานอุตสาหกรรม ก็จะเจอประเด็นอุตสาหกรรม
ครับ
ทำให้รู้จักแก้ปัญหารู้จักตั้งโจทย์ทำให้ผม
นี่
คือมาถูกรายการแล้วใช่ไหม
มาถูกรายการแน่นอนครับ
รายการแล้วโอเค
นี่ถามสั้นแต่ตอบยาวมากนะตอบยาวมากเต่าเต่าฮะเดี๋ยวฟังดร.โน้ตหน่อย
ช่วงนี้ค่ะเวลาที่พี่เห็นตามพวกบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาพยายามที่จะโปรโมทให้พนักงานทำงานอย่างมีความสุขเพราะเขาคิดว่าถ้าเกิดพนักงานมีความสุขแล้วเนี่ยจะมีความคิดสร้างสรรค์และทำงานได้ดีข้างในน้องเต่าเต๋าคิดว่ามันเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ เยี่ยมเลยครับคือที่พ่อผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีแนวคิดว่าเพิ่มแรงผลิตไม่เป็นไร เพิ่มอะไรไม่เป็นไร แต่ต้องเพิ่มแหล่งธรรมชาติด้วย เพื่อให้สร้างพื้นที่ทำความคิดข้างบน
เต่าเต่าทราบไหมว่าเวลาน้อง present เนี่ยดูอายุมากกว่าจันชิตอีกนะ
ไม่หรอกครับผมยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับขอโทษ
อ๋อครับ เราได้ฟังความคิดเต่าเต๋าอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับเราจะมาดูกันว่าในอนาคตเมื่อจินตนาการนี้ทำเสร็จสิ้นแล้วจะเกิดประโยชน์อย่างไรกับโลกใบนี้ครับ
อนาคตมนุษย์จะล้นโลกธรรมชาติจะลดลงแต่ด้วยจินตนาการของเต่าเต่าชิ้นนี้ นี่คือนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนโลกการจัดการพื้นที่ให้โรงงานอยู่ใต้ดินปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หล่อเลี้ยงธรรมชาติบนพื้นผิวโลกและนี่คือคาร์บอนไดออกไซด์ Closed Loop Management
อนาคตอันสดใสรอพวกเราอยู่ไม่ไกลนะครับสักกี่ปีดีครับเต่าเต่า
ก็จนกว่าจะมีคนเห็นคุณค่าของโปรเจกต์นี้มากกว่าเงินจำนวนนี้นะครับ
โอ้ยขอบคุณมากตอบได้คมคายมากช่วงนี้เป็นช่วงเวลาลุ้นระทึกใจจะได้ทราบกันแล้วว่า จะได้กี่คะแนนจากท่านคณะกรรมการนะครับ ไหวไหมฮะ ไหวนะครับ คะแนนของเต่าเต๋าได้เท่าไหร่ครับ พี่จุ้ยครับ
คือที่ให้ น้อยไปกว่าที่อยากจะให้เนี่ยเพราะว่าไม่ใช่ว่าหนูไม่เก่งนะ แต่ว่าจินตนาการบางทีมันอาจจะต้องมีอะไรที่ ขาดเหตุผลไปบ้าง
6 คะแนนครับ
มาดูสีหน้าของน้องเต่าเต่าเหมือนจะผิดคาดครับแต่ยังมีคะแนนของกรรมการอีก2ท่านรออยู่สู้ๆจ้า
พอพี่คิดว่าพี่จะต้องเป็นพนักงานที่อยู่ข้างในเนี่ยบางทีพี่ไม่ได้อยากได้ความ perfect ตลอดไปพอนั่งทำงานทุกอย่างแบบอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมและอยากสนุกค่อยปีนขึ้นไปแล้วลงมาก็เลยขอให้คะแนนเท่านี้ค่ะ
กี่คะแนนครับ อีก8คะแนนเป็น14คะแนนนะครับ
ไอ้การที่ทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันไม่เกิดสมดุลใหม่ ใช่ไหมไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ไม่จำเป็นต้องตอบตอนนี้เพราะอาจารย์ก็ตอบไม่ได้แต่ด้วยความที่
ครับ
หนูเป็นคนอย่างนี้แล้วอาจารย์ชอบเนี่ยอาจารย์ก็จะให้คะแนนอย่างนี้ครับ
กี่คะแนนครับเต่าเต่า อีก9คะแนนรวมเป็น23คะแนนครับ ว่าแค่คนแรกของคิดกระหึ่มโลกก็ กระหึ่มไปทั้งเวทีนะครับจินตนาการต่อไปจะเป็นอย่างไรต้องมาลุ้นกันครับปัญหานี้เกิดบ่อยมากและกำลังจะหมดไปครับปัญหาเด็กติดอยู่ในรถสักครู่มาลุ้นกันครับ ฝากฟังกรรมการแนะนำด้วย
ไอ้เข้าก็ออก เข้าลบออก
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูก
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
Super Idea คิด กระหึ่มโลก
นี่คือ Super Idea คิดกระหึ่มโลกครับเวทีแสดงจินตนาการของเด็กไทยหลายคนอาจเคยลืมของในรถและถ้าสิ่งที่เราลืมในรถมีคุณค่ามากกว่าของจะทำอย่างไรครับ
น้องว่านกับการขึ้นเวทีประกวดครั้งแรกตื่นเต้นไหมครับ
ไม่ค่อยตื่นเต้นค่ะ ไม่กลัวเลยค่ะ อยากบอกว่าให้คะแนนหนูเยอะๆนะคะ หนูอยากไปญี่ปุ่น
มาลุ้นกันครับว่าไอเดียใกล้ตัวของน้องว่านจะผ่านเข้ารอบหรือไม่ครับ
น้องว่านกับผลงานกุญแจเตือนเมื่อเด็กติดอยู่ในรถ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะพูดอะไรกับกรรมการกับลูก
ให้คะแนนหนูด้วยค่ะ
เอาไปเลย
หนูอยากไปญี่ปุ่น
เนี่ยไปญี่ปุ่นนะ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ประจำที่เลยลูก เกณฑ์การให้คะแนนมี3หัวข้อคะแนนความคิดสร้างสรรค์การนำเสนอและไหวพริบกับกรรมการ3ท่านรวม30คะแนนและน้องที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้ผ่านเข้าไปคิดในรอบต่อไปครับ
ผลงานของหนูมีชื่อว่ากุญแจเตือนเมื่อเด็กติดอยู่ในรถ หนูเห็นในข่าวว่ามีเด็กติดอยู่ในรถ และเสียชีวิตอยู่บ่อยๆ หนูเลยคิดหาวิธีที่จะไม่ให้มีเด็กติดอยู่ในรถอีกต่อไปค่ะ เมื่อคนขับดับเครื่องยนต์เดินออกจากรถและปิดประตู แต่ถ้ามีเด็กติดอยู่ในรถ ชุดตรวจจับความร้อนและการเคลื่อนไหวจะตรวจไปที่ร่างกายของคนหรือสัตว์เลี้ยงที่ติดอยู่ภายในรถ และกุญแจส่งข้อมูลก็จะส่งสัญญาณมาให้กุญแจที่อยู่กับเจ้าของรถทำให้มีเสียงเตือนและไฟกระพริบขึ้นที่ลูกกุญแจรูปหัวใจตรงนี้ทันทีค่ะ และทำให้รู้ว่าลืมเด็กไว้ในรถและช่วยเหลือได้ทันทีค่ะ ส่วนกุญแจจะมีแบตเตอรี่ขนาดเล็กที่ชาร์จเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ ส่วนตรงนี้คือไฟฉายไว้ส่องสว่างตอนกลางคืนเวลามีเหตุฉุกเฉิน และไว้ส่องหาเด็กที่ติดอยู่ภายในรถได้ค่ะ
เข้าใจว่าระบบของหนูเนี่ยอาจจะมีเรื่องการหน่วงเวลา มีการเคลื่อนไหวหรือมีความร้อนเกิดขึ้นเนี่ยระบบมันน่าจะลดกระจกลงมานิดนึงปึ้ง2 เซนคือให้คนล้วงไปเปิดประตูไม่ได้ แต่ให้อากาศออกมาได้ หนูเคยคิดตรงนี้ไหมครับ
ก็พอปิดประตูเสร็จปุ๊บก็เตือนเลยค่ะ ถ้ามีเด็กติดอยู่ในรถค่ะ
อ๋อเตือนเลยเหรอเอาแต่ตอนนั้นนี่ความร้อนยังไม่ขึ้นกับยังไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างเช่นหนูนอนหลับอยู่ ไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วความร้อนในห้องในรถนี่ก็ยังไม่ขึ้นไง
พอเด็กหลับก็จะมีการหายใจ
ครับ
ใช่
หน้าอกก็จะเคลื่อนไหวก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวก็จะเตือนค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดคุณแม่บอกว่าให้รออยู่ในรถ2 นาทีนะลูกอย่าไปไหนเดี๋ยวแม่ไปซื้อขนมมาให้อย่างเงี้ยทำยังไงคะ
บางทีแม่บอกว่าแม่ไปแค่2 นาทีหนูรอก่อนกุญแจจะเตือนไหม
แบบเครื่องปิดประตูและดึงกุญแจออกมันก็จะเตือนค่ะ แต่ ว่าถ้าอยากให้คิดว่าปลอดภัยเราก็สามารถกดปุ่มปิดเสียงได้ค่ะ
กลัวเด็กจะไปติดอยู่ในกุญแจดิ
ใช่นี่ปัญหาใหญ่เลยเพราะว่ากุญแจใหญ่มากเด็กจะติดในกุญแจทำไงลูก
อันนี้เป็นโมเดลค่ะเพื่อทำสร้างให้ใหญ่เพราะว่ากรรมการจะได้มองเห็นชัดค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าสร้างขึ้นมาจริงๆจะขนาดเท่ากุญแจรถทั่วไปค่ะ
อ๋อ คือ กับ กรรมการที่สายตาสั้นเนี่ยยังพูดมากอีกใช่ไหม
นี่หนูอุตส่าห์ช่วยทำใหญ่ๆแล้วทำไมกรรมการต้องมาจู้จี้คะ
กรรมการสายตา
เกิดแม่ติดอยู่ในรถอ่ะทำไง
ถ้าดับเครื่องปิดประตูค่ะ และดึงกุญแจออกมันก็จะเตือนค่ะ
ถึงแม่ก็เตือนใช่ไหม
แม่ก็เตือนค่ะ ถึงจะเป็นสัตว์ที่เลือดอุ่นและเคลื่อนที่มันก็เตือนได้ค่ะ
อ๋อโอเค
มากรรมการแต่ละท่านระดมคำถามไม่หยุดเลยครับแต่น้องว่านก็ตอบได้ทุกข้อเก่งจริงๆ
เราจะไปดูกันว่ากุญแจป้องกันเมื่อเด็กติดในรถเนี่ยจะช่วยมวลมนุษยชาติได้อย่างไรครับ
ไม่ว่าคุณจะลืมอะไรไว้ในรถกุญแจนี้มันก็จะเตือน ไม่ว่าจะลืมสุนัข ลืมแฟน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
หรือแม้กระทั่งลืมเด็ก กันลืมได้ทุกอย่าง ยกเว้น ลืมกุญแจ
ลืมอะไรในรถช่วยได้หมดยกเว้นอย่าลืมกุญแจในรถนะครับ น้องว่านจ๋า
คะ
ลุ้นคะแนนกันนะ
ค่ะ
น้องว่านต้องได้มากกว่า 23 คะแนนถึงจะมีโอกาสลุ้นเข้าไปคิดในรอบต่อไป
ชมคะแนนน้องว่านครับ เริ่มจากพี่จุ้ยครับ 7 คะแนนครับ
ขอบคุณค่ะ
หนูรู้ไหมว่ายังมีตัวอีกอันหนึ่งที่สามารถตรวจจับได้ไม่ใช่เฉพาะอุณหภูมิ
ไม่รู้ค่ะ
มันน่าจะเป็นเรื่องก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นะถ้าสมมติถ้าอุณหภูมิไม่แตกต่างกันมากถ้าใช้ก๊าซเนี่ยมันจะแน่นอนนะแต่ว่าอาจารย์ว่าหนูเก่งมากที่คิดเรื่องนี้ได้อาจารย์ให้คะแนน
ค่ะ
คะแนนของอาจารย์ชิดคือ โอ้โหได้อีก8คะแนนครับรวมเป็น15คะแนนครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องวานต้องการอีก 9 คะแนนเพื่อจะแซงผ่านเข้ารอบแต่ 9 จาก 10 คะแนนไม่ง่ายเลยครับ
จริงๆแล้วมันเป็นความคิดที่ไม่ได้ซับซ้อนเลยนะคะง่ายๆแต่ว่าสามารถหยิบแล้วก็เอามาแก้ปัญหาที่สำคัญได้แล้วก็สามารถตอบคำถามได้ฉะฉานดีค่ะก็ขอให้คะแนนตามนี้ค่ะ
ได้9คะแนนครับเป็น24คะแนนครับสำหรับน้องว่านครับ ยินดีด้วยครับว่านครับ เก่งมากลูก ผ่านไปแล้ว2จินตนาการของเด็กไทยนะครับจินตนาการสุดท้ายเจ้าของความคิดเขาการันตีว่าจะทำให้ทุกคนมีความสุขครับ
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูก
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
Super Idea คิด กระหึ่มโลก
จาก3ผลงานจินตนาการในวันนี้นะครับจะมี1จินตนาการที่ได้ไปคิดในรอบต่อไปครับจินตนาการสุดท้ายนี้มาจากหนุ่มหล่อหน้าใสที่มีชื่อว่านนท์
เป็นคุณหมอครับ เสื้อเนี่ยเพิ่งซื้องานนี้โดยเฉพาะเลยครับ
วันนี้น้องนนท์สวมบทคุณหมอมาพร้อมไอเดียที่จะช่วยสร้างความสุขให้คนไข้ครับ
กรรมการก็อาจจะคิดว่าเครื่องนี้ดูเวอร์แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นจริงในอนาคตได้ครับ
จินตนาการนี้จะช่วยให้คนไข้มีความสุขได้อย่างไรต้องตามเชียร์เลยครับ
น้องนนท์กับผลงานเครื่องสแกนร่างกายอัจฉริยะ Make Everybody Happy สวัสดีครับสวัสดีครับนนท์ครับอยากจะบอกอะไรกับกรรมการไหมครับ
ก็อยากจะบอกกับกรรมการว่า ช่วยยิ้มเยอะๆนะครับ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเป็นพี่พอเห็นแล้วรู้สึกขนลุก อุ่นใจขึ้นนะ อุ่นใจขึ้นประจำที่เลยครับ เกณฑ์การให้คะแนนในวันนี้มี 3 หัวข้อ กับคณะกรรมการ 3 ท่านรวม 30 คะแนน และน้องที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้ผ่านเข้าไปคิดในรอบต่อไปครับ
ผลงานของผมมีชื่อว่า Make Everybody Happy เครื่องนี้มีวิธีการใช้งานก็คือ 1. ให้คนไข้ลงไปนอนบนเตียง เครื่องสแกนก็จะสแกน แล้วระหว่างที่สแกนอยู่นั้น เครื่องเสียงก็จะคอยบรรเลง แล้วพอสแกนเสร็จแล้ว แล้วก็ยังมีแผ่นรับความร้อนด้านล่างนี้ ที่จะทำหน้าที่สแกนคนไข้ซ้ำอีกหนึ่งรอบ แล้วพอสแกนเสร็จแล้ว ก็จะขึ้นในรูปของสีตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นสีแดง แปลว่าโรคนี้รุนแรงมาก แล้วรูปของคนไข้ก็จะมาปรากฏในหน้าจอด้านบนนี้ครับ แล้วเครื่องนี้ก็ยังสามารถลิงก์มาที่เครื่องนี้ได้ครับ ถ้าเกิดคุณหมออยากดูสมองคนไข้ก็กดปุ่มนี้ แล้วก็จะมีรูปสมองขึ้นมา ผมก็หวังว่าเครื่องนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคุณหมอและคนไข้นะครับ ขอบคุณครับ
มันแตกต่างจากเครื่องเอ็กซเรย์ที่มีอยู่อย่างไร
อาจารย์ชิด
ก็เครื่องเอ็กซเรย์ที่มีอยู่นะครับ แบบปัจจุบันสังเกตไหมครับว่าจะมีรูปร่างเหมือนอุโมงค์ มันอาจจะทำให้คนไข้ที่มีอายุมากแล้ว เวลาเข้าไปครับอาจจะเกิดความกลัวได้ครับ
บอกว่าเห็นมีปุ่มอื่นๆอีกเยอะแยะเลย ไหนมีปุ่มอะไรบ้างที่น่าสนใจบ้างคะ
อ๋อก็อย่างเช่น ปุ่มนี้นะครับ ถ้าเกิดกดปุ่มนี้ ก็จะเป็นสั่งการไปที่ห้องยาทันทีแบบนี้ก็จะเรียกประมาณแบบว่าระบบสั่งการทางไกล
ครับ แต่ว่าดร.โน้ตอย่ากดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้กดปุ๊บจะเป็นการชวนเพื่อนเล่นคุกกี้รันครับ พี่จุ้ยครับ
ชื่อผลงานชื่ออะไร
Make everybody happy
แปลว่าอะไร
ก็ทำให้คนไข้มีความสุขครับ
เครื่องบอกว่าเป็นมะเร็งมีความสุขจังเลย นี่เหรอ
ตัวคนไข้ยังไม่รู้ครับว่าคนไข้เป็นอะไรแต่อันนี้คือให้คุณหมอเอามาดูการปีนเอา
ยังไม่รู้ ครับ บางทีการวินิจฉัยไม่โรคไม่ได้เนี่ยคนไข้มีทุกข์ฮะเครื่องนี้ช่วยทำให้เรารู้ว่าเป็นโรคอะไรพอเรารู้ว่าเป็นอะไรเรามีความสุข
ต้อง
มีความสุขเลย
ก็เริ่มมีความสุข
รู้แล้วรู้แล้วทุกข์ต้องนาน
อันนี้มันเหมือนกับทำให้คุณหมอมีความสุข
นั่นสิครับ เครื่องนี้ช่วยทำให้คุณหมอหรือว่าคนไข้มีความสุขกันแน่ครับ
ก็ใช่ก็ช่วยทั้งหมอแต่ก็ช่วยทั้งคนไข้ด้วยครับจากตอนแรกเอ้ยคนนี้จะตายไหมอ่ะ
พอตรวจปุ๊บ
คนนี้ก็อาจจะ
แดงนะไป
ตายแน่ๆ
คนไข้ ก็ถ้าเกิดเรารู้แล้วมันก็มีความโล่งใจครับ
เรามาดูกันว่าผลงานจินตนาการชิ้นนี้จะช่วยกระหึ่มโลกได้อย่างไรครับ
คุณมีคอเลสเตอรอลสูง คุณควรออกกำลังกาย
โอเคครับ
คิวต่อไปเชิญ
โอ้ยช่วยด้วยทรมานมาก ผมคงไม่รอดแน่ โอ้ยผมคงต้องตายแน่แน่
คุณโดนเสี้ยนตำเท้า
ฮะเสียตามเท้าเองเหรอ
เดินให้ระวังอย่าลืมใส่รองเท้าด้วย
ปะโถ
แม่ที่แท้ก็แค่เสี้ยนตำเท้านะครับถึงเวลาให้คะแนนน้องนนท์แล้วครับ
มาลุ้นกันนะครับว่าคะแนนของน้องนนท์จะได้มากกว่า 24 คะแนนหรือเปล่า
คะแนนของนนท์ได้เท่าไหร่ครับ อาจารย์ชิดครับ
ให้คะแนนอย่างที่เห็น
7 คะแนนครับ ดร.โน้ตครับ
เครื่องนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่สามารถบอกได้ว่าตัวเองเป็นอะไร อย่างเช่นเด็กทารก หรือว่าคนที่เป็นใบ้หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นอัมพาตอะค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเอาไปใช้อย่างนี้มันจะมีประโยชน์มาก ก็ขอให้คะแนนเท่านี้ค่ะ
อีก7คะแนนรวมเป็น14คะแนนครับ
คือพอได้ยินชื่อเนี่ยมันคาดหวังสูงถึงความสุขเปิดเพลงหรือว่าทำให้เราเห็นใบหน้าคนที่เรารักในขณะที่เราตรวจอะไรเงี้ยมันยังมีความสุขอีกตั้งเยอะที่จะใส่เข้าไปไงน้องนนท์ไม่ยอมใส่
คะแนนนะครับ คะแนนที่ได้ อีก7คะแนนรวมเป็น21คะแนนครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับจินตนาการกระหึ่มโลกของเด็กทั้ง3คนขอบคุณมากจากใจรายการครับขอบคุณครับ และน้องว่านเจ้าของผลงานกุญแจเตือนเมื่อเด็กติดอยู่ในรถก็ได้ไปคิดต่อในรอบต่อไปยินดีด้วยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดยบริษัท Honda Automobile ประเทศไทย
นนท์จะเป็นตัวแทนอวยพร น้องว่านหน่อยไหมครับ
ก็ขอให้น้องว่านได้ไปญี่ปุ่นสมปรารถนานะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับทั้งสองคนก็อย่าหยุดคิดนะลูกนะ คิดต่อไปนะครับอยู่ที่บ้านก็คิดได้นะครับ ทุกสิ่งในโลกนี้เกิดขึ้นจากจุดเล็กๆที่เรียกว่าจินตนาการขอเพียงอย่าหยุดคิดคิดต่อไปคิดให้กระหึ่มโลกวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ Super Idea ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ Super Idea คิด กระหึ่มโลก